สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับพี่ฝนและเอมมี่ และแน่นอนว่าวันนี้เราอยู่กันใน Brookhaven ค่ะ และที่สำคัญนะคะ วันนี้ Brookhaven ของเรามีการอัปเดตใหม่ ครั้งใหญ่มโหฬารมากๆเลย เอาอย่างนี้ดีกว่าเอมมี่ เราไปสำรวจกันเลยดีกว่านะ ได้ค่ะพี่ฝน แล้วเราจะไปตรงไหนก่อนเหรอคะ งั้นเดี๋ยวเราสำรวจรอบๆบริเวณเมืองของเราให้ทั่วๆก่อนกันแล้วกัน มาเร็วมาเร็ว โอ้โห เพื่อนเข้ามาเล่นเยอะมากๆเลยอะ เอ้าเดี๋ยว <laughs> ติดรถใครอะเอมี่ตามพี่ฝนมาเร็ว ว้าว นั่นไง ดูสิ มีการอัปเดตบ้านหลังใหม่ เดี๋ยวขอแวะเข้าไปดูหน่อยดีกว่า นี่ โอ้โห สุดยอด บ้านหลังนี้สวยมากเลยอะ เป็นบ้านใครเนี่ย เป็นบ้านของแจ๊สเหรอ แล้วเจ้าของบ้านอยู่ไหนล่ะเนี่ย น่าจะอยู่ในบ้านนะ เอ๊ะมีบ้านหลังใหม่อีกหรือเปล่า อันนี้บ้านใคร ไปดูรอบๆดีกว่า ดูเหมือนว่าเพื่อนๆนะเขาจะสร้างบ้านกันแบบเยอะมากเลย อุ๊ย ตรงนี้มีบ้านคนอยู่ ไปดูสิ แบบนี้มีคนไทยบ้างหรือเปล่านะ น่าจะเป็นฝรั่งนะเนี่ย ชื่อว่าไทเลอร์ พี่ฝนคะไม่เห็นมีเพื่อนคนไทยเลยค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเอมี่ เอาเป็นว่าเราสำรวจบ้านดูกันแล้วกันว่า มีคนไทยในแมปนี้บ้างหรือเปล่า ดูท่าทางแล้ว จะไม่มีนะเนี่ย หรือว่าเราจะเข้ามาเล่นเร็วเกินไปหรือเปล่านะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราสร้างบ้านใหม่ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะเอมี่นะ นี่บ้านของพวกเราหมายเลข 22 พี่ฝนจะสร้างบ้านหลังไหนหรอคะ นี่เลย หลังสุดท้าย บ้านหลังนี้ นี่เป็นหลังใหม่ล่าสุด สร้างแล้วนับถอยหลัง 3 2 1 มาแล้วเอมมี่ สุดยอดไปเลย เดี๋ยวพี่ฝนเปิด roommate ให้เอมมี่ก็แล้วกันนะ แล้วที่สำคัญในวันนี้นะคะ Brookhaven ของเรานอกจากจะมีการอัปเดตบ้านหลังใหม่แล้ว ยังมีฤดูกาลอีกทุกคน มันสุดยอดมากๆเลยอะเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากจะเข้ามาทำหนังสั้น หรืออยากจะเล่นกับเพื่อนๆแบบสร้างละครสร้างนิทาน เราสามารถปรับเปลี่ยนฤดูกาลได้ทั้งหมดเลย ดูสิฝนตกซะแล้ว <laughs> โอ้โห แล้วก็แบบมีเสียงเม็ดฝนด้วยนะ สุดยอดมากๆ เดี๋ยวจะให้ฟังเสียงอีกเสียงหนึ่งนะคะ ฟ้าผ่าแบบเน้นๆเลยทุกคน แล้วนอกจากจะฝนตกฟ้าผ่าแล้วนะคะ มันยังมีน้ำท่วมอีกทุกคน มันสุดยอดจริงอะไรจริงเบอร์นั้น หลังจากที่ฝนตกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราสามารถปรับเปลี่ยนสีของท้องฟ้าได้อีก ให้มีหมอกลง ท้องฟ้าแจ่มใส หรือจะเป็นแบบท้องฟ้ายามเย็นเป็นสีส้มๆแบบนี้ หรือพิเศษนี่เลย เมื่อกี้สีอะไรอะสีเขียว นี่ โอ้โห มันสุดยอดมากๆ โดยที่เรานะคะสามารถปรับเปลี่ยนสิ่งเหล่านี้ได้โดยการกดเมนูนี้เลยจ้า สังเกตได้ว่ามันจะมีปุ่มสีขาวๆด้านบนตรงนี้นะคะ แล้วเราก็จะสามารถเปลี่ยนฤดูกาลใน Brookhaven ของเราได้ทั้งหมดเลยค่ะ พี่ฝน พี่ฝนพูดอะไรอยู่ตั้งนาน ตอนนี้หิมะตกแล้วเห็นไหม ต้องรีบเข้าบ้านแล้วล่ะ <laughs> เอมมี่ เมื่อกี้พี่ฝนกดเอง เราสามารถเปลี่ยนฤดูได้ทั้งหมดเลย แล้วนี่ก็เป็นฤดูหนาวที่มีหิมะตก มา เอมมี่ ได้เวลาตามหาความลับในบ้านกันแล้ว แต่ว่าตอนนี้ขอเปลี่ยนสีบ้านก่อนนะ ให้กลายเป็นสีชมพู โอ้โห สวยมากปะเอมมี่เข้าบ้านกันดีกว่า บ้านของเราเป็นบ้านหลังใหม่ หลังใหญ่โตมโหฬารอุ้ยมีสระว่ายน้ำด้วยเหรอ โอ้สระว่ายน้ำอย่างสวย โอ้โห ดูสิ ทุกคน น้ำแบบอย่างใส เดี๋ยวขอว่ายน้ำลงไปดูข้างล่างหน่อย มีอะไรหรือเปล่านะ มันมีความลับอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่านะเอมมี่ เอมมี่ยังไม่เห็นอะไรในสระว่ายน้ำนะคะ งั้นเข้าบ้านกันดีกว่า ขึ้นมาเร็ว ดูสิ ตรงนี้มีทางเดินด้วย ข้างล่าง น่าจะเป็นโรงรถนะคะ โรงรถใหญ่มากๆเลย ด้านนอกเป็นอะไรเนี่ย น่าจะเป็นสวนหลังบ้านนะคะ อุ้ย อะไรอะ <laughs> โห ต้นไม้อย่างใหญ่ อันนี้หมายความว่าเราสามารถมาเล่นซ่อนแอบกับเพื่อนๆได้เลยนะคะเนี่ย ดูสิ เอมมี่ตามพี่ฝนมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปดูด้านบนของบ้านกันดีกว่า ว่ามีความลับอะไรซ่อนอยู่ ว้าว พี่ฝน บ้านหลังใหญ่มากๆเลยนะคะ อันนี้คืออะไรเอ่ย โอ้ อันนี้น่าจะเป็นเตาผิง เพราะว่าถ้าอยู่แบบฤดูหนาวใช่ไหมอากาศมันจะหนาวมาก เราจะต้องมีเตาผิงไว้ในบ้าน อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อ อันนี้ประตูหน้าบ้านนะทุกคน เมื่อกี้เราเข้าข้างล่าง เอ้า <laughs> เอ้า มีเพื่อนเข้ามา ฮัลโหล สวัสดีจ้า เชิญด้านในก่อนนะคะ ดูสิ ในตู้เย็นมีอะไรบ้างเอ่ย ของกินแบบจัดเต็มมากสุดยอด เดี๋ยวเอมี่เอาอาหารต้อนรับแขกก่อนนะคะ ได้จ้ะได้จ้ะ แล้วเอมมี่ทำอะไรให้เพื่อนกินเหรอคะ อ๋อ อันนี้เป็นไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่ามันคืออะไร แต่เห็นว่าหน้าตามันดูน่ากินดีก็เลยเอามาให้เพื่อนกินนะคะ งั้นเดี๋ยวเอมมี่ต้อนรับแขกไปก่อนนะ พี่ฝนขอสำรวจในบ้านแป๊บหนึ่ง ฮึบวิอันนี้ห้องน้ำเหรอ ห้องน้ำแบบกว้างมากๆเลยอะ มาดูชั้น2กันดีกว่า ชั้นนี้น่าจะเป็นห้องนอนนะคะ เราสามารถเปิดประตูออกไปนอกระเบียงบ้านได้ด้วย โอ้โห ระเบียงบ้านแบบใหญ่โต ใหญ่โตมาก เหมาะกับการทำกิจกรรม เหมาะกับการนั่งเล่นเกม <laughs> นั่งเล่นเกมที่ไหน ออกมาสูดอากาศต่างหาก นี่ แบบนี้ เราสามารถเดินได้ทั่วเลยอะเป็นระเบียงที่ต่อๆกันไปนะคะ เดินได้รอบบ้าน โอ้โห บ้านในฝันเลยแบบนี้ เข้าไปดูในบ้านกันก่อนดีกว่า เอมมี่ มานี่เร็ว ไปดูห้องนอนกันดีกว่า ห้องนอนมีหลายห้องมากเลย ว้าว อันนี้น่าจะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ มีเตียงแบบขนาดใหญ่ แล้วก็มีห้องน้ำ ห้องน้ำก็แบบหรูหรา นี่ฝักบัวตรงนี้ใช้ได้ ว่าแต่มีห้องลับตรงไหนนะเอมมี่ พี่ฝนมัวแต่รีวิวบ้าน ไปดูห้องลับกันดีกว่า ในซอกตู้เสื้อผ้า มีความลับ เอ้ย อะไรอะ เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เฮ้ย อะไรอะเฮ้ย มันทะลุได้เอมมี่ กระจกตรงนี้มันทะลุได้โอ้โห เฮ้ย <laughs> เหมือนดูในหนังเลยอะ โอ้ มันทะลุได้จริงๆทุกคน นี่ไงหนึ่งแล้วความลับอันที่หนึ่งในบ้านหลังนี้ ห้องต่อไป นี่ไงเป็นห้องนี้ ที่มันสามารถทะลุมาได้นะคะ เตียงนอนอย่างหรู อย่างนุ่มโอ้นอนสบาย เยี่ยมมาก มันดีจริงๆทุกคน มาเอมมี่เราไปดูห้องอื่นกันต่อดีกว่า พี่ฝนคะแล้วมันจะมีความลับตรงไหนอีกเหรอคะ ไม่รู้เหมือนกันเอมี่เราจะต้องตามหา เฮ้ย โอ้โห บ้านหลังนี้ มีเป็นแบบกระจกอะดูดิ เป็นพื้นกระจกทุกคนโห เราสามารถมองเห็นด้านล่างได้หมดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอมมี่ทำอะไร <laughs> เอมมี่ทำอะไร เอมมี่กลัวค่ะ เอมมี่ก็เลยลงไปคลานดูว่ามันจะแตกหรือเปล่า <laughs> เฮ้ย ตกใจหมดเลย โอ้โห ที่นอนแบบมี2ชั้นด้วยนะ นอนสบายน่าดู อันนี้อะไรอะ คอมพิวเตอร์เหรอ ไหนขอดูหน่อยสิ เช็คเมลนิดนึง เมลของเราวันนี้ โอ้โห โอ้โห นี่เงินในแบงก์เหรอ โอ้โห พี่ฝน เก็บเงินเก่งมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวก่อน ไปก่อนเอมมี่ เดี๋ยวเพื่อนรู้ว่าเรามีเงินหลายร้อยล้าน <laughs> พี่ฝน ความลับอย่างที่สองในบ้านหลังนี้มันจะมีหรือเปล่าคะ ไม่รู้เหมือนกันเอมมี่เราจะต้องตามหา งั้นเดี๋ยวเอมมี่ค่อยๆดูกันแล้วกันค่ะ ฝั่งนี้คืออะไรเอ่ย โอ้ดูสิ เราสามารถออกมานอกระเบียงได้ แถมตรงนี้คืออะไรเนี่ย อ๋อ มันเป็นที่นอน ว้าว ที่นอนใบไม้ <laughs> มันเป็นเปลทุกคน เปลใบไม้โอ้สวยมาก เอมี่ลงไปนอนแล้ว อุ๊ย สบายมากเลยค่ะ ดูสิ เอมมี่ชอบบ้านหลังนี้นะคะ พี่ฝนก็ชอบเหมือนกัน แต่ว่าเอาใครไม่ปิดประตูตู้เย็น เดี๋ยว ปิดก่อน ฮึบ เดี๋ยวตู้เย็นจะพังเอาซะเนี่ย อันนี้อะไรเอ่ย ทีวี โอ้โห ทีวีแบบจอใหญ่มาก จอใหญ่สุดๆ มีหนังอะไรให้เราดูใหม่ๆบ้างนะ ถ้าเดี๋ยวนะเมื่อกี้มีน้องหมาเหรอ เปิดน้องหมายังไงอะ ต้องเปิดแบบนี้เปล่า อ๋อ นี่ไง นี่น้องหมาน่ารักมาก เอามีเพื่อนเข้ามา เซฮัลโหลนะจ๊ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนจ้ะ แต่ว่าเดี๋ยวขอไปตามหาความลับก่อนนะ เดี๋ยวจะมาเล่นด้วยนะ <laughs> อะไรเนี่ย ห้องอะไรเนี่ย ห้องน้ำหรอ ห้องน้ำเมื่อกี้เข้ามายังอ่ะจำไม่ได้ เอ้า เดี๋ยวก่อน นี่ไง เอาเจอแล้ว โอ้เอมมี่ นี่พี่ฝนเจอห้องลับโอ้โห นี่ไง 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 เปิดเลย ว้าว นอกจากมีเงินในแบงค์หลายร้อยล้าน เรายังมีเงินในบ้านอีกจะรวยขนาดไหน <laughs> ชีวิตดีดี นี่ดูทุกคน เงินพี่ฝนเยอะไหม นี่เลยสายเปรย์เอายกให้นี่ โอ้โห พี่ฝน เงินเยอะจังเลยนะ เอ้า เสียงใครอะเอาก็จอร์จไง เอาจอร์จนายมาด้วยเหรอ โถพี่ฝน จอร์จก็เกาะหลังอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ยไม่เห็นเหรอ <laughs> เออฉันลืมไป เห็นนายเงียบๆอยู่ก็นึกว่าไม่มาซะอีก โอ้พี่ฝนนี่แล้วก็จอร์จก็มาอยู่ทุกวันนี่แหละจอร์จจะไปไหน โอ้โหจอร์จฉันเจอความลับในบ้านหลังใหม่เดี๋ยวไปบอกเพื่อนๆข้างนอกก่อนนะ เฮ้ยทุกคน เราเจอความลับ เราเจอความลับในบ้านหลังนี้ ทุกคนเอาไฟไหม้เดี๋ยวดับไฟก่อน <laughs> เอาเป็นว่าทุกคนเดี๋ยวเข้ามาเล่นในบ้านหลังนี้ด้วยนะ เพราะว่ามันมีความลับแล้วก็มีเงินหลายร้อยล้าน อยู่ข้างในบ้านด้วย แต่วันนี้พี่ฝนแล้วก็เอมมี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคน เหนื่อยแล้ว บ๊ายบายจ้า เราพบกันใหม่คลิปหน้านะ บาย <laughs>